สวัสดีครับ Router KING I.T สามารถใช้แทน Router ที่แถมมาได้ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเราเตอร์ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตที่แถมมานะครับ จะมีอยู่ 2 แบบครับ คือ 1 นะครับ Router All in One คือจะมีหน้าที่หลักคือแปลงสายสัญญาณไฟเบอร์เป็นแลน ทำหน้าที่กระจาย Wi-Fi ได้ในตัวเดียวกัน ซึ่งบางรุ่นนะครับอาจจะมีแถมพอร์ตโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตมาด้วยนะครับ ครับ ส่วนแบบที่ 2 นะครับ จะเป็นอุปกรณ์ ONU บวกกับเราเตอร์ ซึ่ง ONU จะมีหน้าที่หลัก คือแค่แปลงสัญญาณสายไฟเบอร์อย่างเดียว ส่วนเราเตอร์ Wi-Fi ทำหน้าที่กระจายสัญญาณ Wi-Fi และใช้งานอินเทอร์เน็ตทางพอร์ตแลนครับ โดยทั่วไปผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตจะแถมเราเตอร์ Wi-Fi มาแค่ AC 1200 เท่านั้นครับ ครับ แต่ปัจจุบันแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับ 1 จิกราคาจะถูกมากๆแล้วนะครับ แต่อุปกรณ์ที่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแถมมาให้ ยังทำความเร็วไม่ถึงกับเน็ตที่เราขอมาครับ แต่ถ้าคุณอยากใช้งานอินเทอร์เน็ตเต็มแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่ขอมา 1 จิกหรือ 1,000 เมกนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนเราเตอร์ที่สามารถทำความเร็วได้ถึง 1 จิกหรือ 1,000 เมก ผมขอยกตัวอย่างเป็น Netgear RAX 40 ของ KING I.T ครับ เราเตอร์รุ่นนี้นะครับจะเป็นเทคโนโลยี Wi-Fi 6 AX 3000 นะครับ โดยถอดตัวเราเตอร์ที่ผู้ให้บริการแถมมาต่อพ่วงกับ ONU เพื่อให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งมีปัจจัยสำคัญ 3 อย่างนะครับ คือ 1. ตัว ONU ต้นทางต้องมีพอร์ตแลน 1 จิกหรือ 10/100/1000 ครับ 2. เราเตอร์ Wi-Fi ต้องมีมาตรฐาน AC และต้องเป็น 4x4 MIMO หรือมาตรฐาน AX 3. อุปกรณ์รับสัญญาณต้องได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน AX สรุปนะครับ คือเราเตอร์ KING I.T สามารถใช้แทนเราเตอร์ที่แถมมาได้ครับ ครับ พบกับสาระดีๆ และอุปกรณ์ดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ